ขีดจำกัดเดียวของคุณในการสร้างความมั่งคั่ง นั่นคือจิตใจของคุณเอง ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มนุษย์ประสบความสำเร็จในการสร้างความเป็นไปไม่ได้ ให้มันเป็นไปได้ มนุษย์ได้ไต่ระดับยอดเขาที่สูงที่สุด เจาะลึกลงไปในมหาสมุทรที่ลึกที่สุด หรือแม้แต่เอื้อมออกไปในสัมผัสกับดวงดาว เบื้องหลังของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้น มันมีพลังที่ยิ่งใหญ่มาก การประเมินค่าไม่ได้ นั่นคือจิตใจของมนุษย์ จิตใจของเราเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดของความฝัน แรงบันดาลใจ และนิมิตในสิ่งที่เราสามารถประดิษฐ์ทุกผลงานชิ้นเอก ทุกความก้าวหน้า เริ่มต้นจากความคิดความฝัน แต่สิ่งที่แยกความคิดที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราว ออกจากความสำเร็จในเชิงปฏิวัติ คือความเชื่อที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นจะเติบโตและเกิดขึ้นมาได้ ความเชื่อที่มีศรัทธาแน่วแน่ในความสามารถของเราจะเป็นเพียงข้อแตกต่าง ระหว่างสิ่งที่เป็นไปได้กับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยลุงตี่เชื่อว่าจิตใจของเราเนี่ยสามารถเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ของตัวเราเองได้เช่นกัน ความสงสัย ความกลัว ความท้อแท้ ความไม่แน่นอน อาจจะทำให้วิจารณญาณของเราเนี่ยขุ่นมัว และจำกัดศักยภาพของเราเอง การติดกับดักในข้อจำกัดของตัวเอง โดยเชื่อว่าเป้าหมายบางอย่างอยู่นอกเหนือการเข้าถึงของพวกเรา บางครั้งเราอาจจะคิดว่าเราไม่ดีพอ ที่จะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น แต่ความจริงคือขีดจำกัดเหล่านั้นมันอยู่ในใจของเราเท่านั้นเอง เราคิดว่ามันทำได้หรือไม่ได้ต่างหากเมื่อเราหลุดพ้นจากพัฒนาการจากจิตใจเหล่านี้ ความเป็นไปได้ก็จะไม่มีที่สิ้นสุดละ เมื่อเราบอกกับตัวเองว่าเราทำได้ เราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ ประตูของโอกาสมันก็จะเปิดออก โอกาสจะเกิดขึ้นจริง และความฝันมันก็จะกลายเป็นความจริงได้ ตอนนี้เรามาดูขอบเขตทางการเงินของเรา จิตใจของเราสามารถเป็นทรัพย์สิน เป็นอุปสรรค เราสามารถสร้างความมั่งคั่ง ความมั่นคงได้เช่นเดียวกัน หลายคนคิดว่าความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเงิน โดยมีความเชื่อว่าความมั่งคั่งนั้นถูกสงวนไว้สำหรับผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นไม่กี่คน หรือความสำเร็จทางการเงินอยู่นอกเหนือการควบคุม แต่ด้วยกรอบความคิดที่ถูกต้องและแนวทางที่ถูกต้อง ใครๆก็สามารถเปิดประตูสู่ความอุดมสมบูรณ์ได้ ถ้าใครอยากสร้างความมั่งคั่งมั่นคงเนี่ยนะครับลุงตี่ก็มีหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารธุรกิจ การสร้างความมั่งคั่งทั้ง 8 ด้านของชีวิตเรา ด้วยประสบการณ์ 40 ปีของลุงตี่เนี่ยลุงตี่เข้าใจถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดที่จำเป็นในการดำเนินการดังกล่าว หลักสูตรที่ลุงตี่มีเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขหรือกลยุทธ์ แต่มันเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนความเชื่อของคุณด้วย หลุดพ้นจากกรอบความคิดที่จำกัด และเปิดรับศักยภาพที่แท้จริงในตัวคุณ จิตใจของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แต่มันก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่จะสามารถยกระดับของเราให้สูงขึ้นได้ หรือมันสามารถจะฉุดรั้งเราไว้ได้เช่นกันจำไว้ว่าขีดจำกัดที่แท้จริงของเรา คือขีดจำกัดที่คุณตั้งไว้สำหรับตัวเองเท่านั้น ด้วยความเข้าใจและประสบการณ์ของลุงตี่ ลุงตี่ก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกถ่ายทอดได้ และลุงตี่ก็อยากให้ทุกคนเห็นการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดี และยิ่งกว่านั้นเนี่ยถ้าคุณได้เรียนรู้จากตัวเอง หรือเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ กดติดตามช่องลุงตี่ไว้ แล้วลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังอีก อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO